มันไม่แจ่มเลยล่ะ
เซ็ตหน้ากล้องนะ
มันมืดเฉยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแป๊บเดียวนะคะ เปิดการมองเห็นนะจ๊ะ นี่คือการคือนี้อย่างก็ ใส่กระเป๋า
เย็บปอกกางเกง
เย็บขอบกางเกง ข้างนอกเขาเจ้ามวนกันคุบเลยเนาะ อากิสวัสดีจ้าอากิ พี่ติ๊กอะเป็นเหมือนของอลิสาตอนนั้นน่ะ ที่ว่าคอมเมนต์ไม่ได้อะ แกไปกดอะไรผิดไปหรือเปล่า Hi Hi โอ้สูเจอกันก็ Hi กันโลดเนาะ แป๊บเดียวนะคะ15 นาทีนะจ๊ะอากิ เที่ยววนไปจ้ะเธอเที่ยว วันหยุดเนาะ มันน่าจะมี สำหรับสมาชิกหรือว่าอะไรสักอย่างที่มันขึ้นอยู่ตรงนั้นน่ะ มืออาจจะไปโดนหรือเปล่าเมื่อกี้เราก็ลืมดูว่ามันมีอะไรบ้างเนาะเมื่อกี้เราก็ลืมดู ฉันก็เพิ่งกลับมาถึงบ้าน สวัสดีค่ะพี่แตนพี่อากีจ้าน้องเอ เอออนทัวร์ เขาไปทัวร์เขาไปกินอะไรน่ากินมากเลยอ่ะเหมือนวุ้นเลยอ่ะ เด็กห่างเนาะ เขาเป็นเด็กห่าง เกษตรห้าง <laughs> เขาจะเปลี่ยนเป็นเกษตรห้างอยู่ ตาโตน่ากลัวนะ ดูพี่แมวแกเย็บผ้า ไล่สัก15 นาที เอารถมาจอดในร่ม แม่นให้เขาตากแดดเขาก็ห่อนเป็นเนาะ นั่นน่ะข้างนอกเขาเจ้าเชียร์มวยบ่เหรอ แต่ม่วนคักแท้
ต้องเปลี่ยนสีขอบสิ
สัก15 นาทีนะจ๊ะ ไม่ต้องเฝ้าก็ได้เด้อค่ะเด้อ เอาตามสะดวกเลยเด้อ อากีฉันถึง6,000แล้วนะ ซับฉันน่ะ 6,000กับอีก8ซับ ฉันเอาคลิปแมวไปลงแล้วก็ใส่เสียงแมวแมวเขาร้องไห้นะแมวเขาเศร้าน่ะ อ๋อรู้แล้วสงสัยไม่กดผู้ชม น่าจะใช่ มันจะมีบอกว่าให้กดผู้ชมเป็นสาธารณะหรือเป็นอะไรนี่แหละหลายๆอย่างอยู่ในเมนูนั้นน่ะ แกอาจจะมือไปโดน แบบไม่รู้ตัว เขาว่ามันสำหรับเด็ก เอ้าเหรอ นั่นแสดงว่าแกไม่ได้กดไอ้ ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กอะสิ เขาก็เลยไม่ให้คอมเมนต์ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ เอาคือมั่ว เอา จอฉันคือมั่วเหรอบัดนี้ <laughs> ชัดแล้ว อยู่เฉยๆก็มั่วแต่ว่าเอ้ยไม่เอามือมาไก่บ่เมื่อกี้นี่
นี่ว่าไก่ใส่
มันก็เลยซุ่ม มันก็เลยแบบว่า ไอ้ใกล้ใกล้เบอร์หลังชัดหลังชัดใกล้เบอร์เอียงประมาณนี้นะ เอามือมาไก่จอมันก็เลยนั่น หนูก็เลยอวยกล่องไปทางอื่นกลับมาจังชัด <laughs> นั่นแหละแกก็คงลืมอ่ะ ก็เหมือนกับอลิสาตอนนั้นน่ะเมื่อก่อนน่ะอลิสาก็คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนกันเมื่อก่อนนะ แต่ของเราเป็นอย่างนี้เมื่อเช้าเนี่ย เครื่องมันค้าง อ่านคอมเมนต์ไม่ได้เลย ไม่มีคอมเมนต์ให้อ่านเลยมันนิ่งเลยคอมเมนต์ เราก็เอ๊ะมันผิดปกติดิทำไมมันนิ่งขนาดนั้น เราก็เลยไปแชร์ hotspot แล้วก็เปิดอีกเครื่องหนึ่งโอ้โหคอมเมนต์เต็มเลย <laughs> เครื่องที่ไลฟ์อ่านคอมเมนต์ไม่ได้ มันค้าง เอ เอ กลับบ้านแล้วใช่ไหมเอ กลับถึงบ้านแล้วใช่ไหม ยัง โอ้ยเนาะ ทัวร์จริงๆเนาะ ลาออนทัวร์นะ จากโมงจากยามเหรอ กี่โมงกี่ยามแล้ว นั่งเล่นในห้างแม่นประหยัดไฟประหยัดหยังบ้านเฮาเนาะ อยู่ในห้างนั่นล่ะ <laughs> ประหยัดไฟ ค่ำๆถึงกลับ เด็กห้างเนาะ ค่าไฟแพงมากเดือนนี้ อยู่ห้องเอเปิดแอร์ไหมมีแอร์ไหม โอ้คิดว่าน่าจะมีแอร์นะ ไม่มีแอร์เอ้าทำไมแพงบ้านก็ไม่ค่อยอยู่ วันหยุดทีนี่ก็ไปห้าง เออมันแพงยังไงเนี่ยแอร์ก็ไม่มี ไม่แอร์ไม่เอาเห็นไหมเอา โอ้ยแต่มันพิมพ์ประหยัดเนาะไม่แอร์ไม่เอาเห็นไหม ไม่เอาห้องแอร์เพิ่นพิมพ์ร่วมกันอีก <laughs> ไม่แอร์ไม่เอามาบัดนี้เอามาร่วมกันไม่เอาห้องแอร์ จะแพงอะไรอยู่กันแค่นั้น ตัวเล็กๆเอง ตัวก็ไม่ใหญ่8 นาทีแล้วแป๊บเดียวเองเนาะ7 นาที สวัสดี10 ล้านคนดูจ้า ถ้าไม่ขึ้นเลข2หลักนะเราก็จะไม่เห็นว่า มีผู้ติดตามเท่าไหร่มีผู้เข้ามาเท่าไหร่ ถ้าเลข9เงี้ยมันจะไม่ขึ้นเลยนะ ถ้ามาเลข10ปุ๊บเนี่ยจะขึ้นมาให้เห็น ค่าไฟตั้ง500เลย อ๋อเธอเป็นค่าไฟของเจ้าของหอเองใช่ไหมก็เจ้าของอพาร์ตเมนต์เนาะเขาก็ต้องคิดอยู่แล้ว แต่ว่าของเรานี่มันเป็นค่าไฟของหลวง ติดมิเตอร์หลวงนั่นน่ะ ไม่มีอะไรเลยตั้ง500ใช่ไหมโอ้ บ้านก็ไม่ค่อยอยู่ วันหยุดทีนี่ก็ออกข้างนอก อ๋อนั่นแหละมิน่าล่ะมันแพงไม่ใช่ของหลวงเลยแพง ของเรามันเป็นของหลวงไงมันก็เลยไม่แพง พี่แมวแกทำเป็นเนาะไอ้เราก็ทำไม่เป็นเราเย็บทีวันนั้นน่ะเรามาช่วยแกเย็บนะอากิเลาะหมดเลย <laughs> พี่แมวก็เลยไม่ไว้ใจให้ทำ <laughs> สรุปคือเราเป็นคนเลาะแล้วเราก็รีดกลับ หลานก็มาทำใหม่ <laughs> ไม่ได้เลยอะ เงินหลาย <laughs> อีก5 นาทีนะคะทุกคน จ้าเอา จ้าวสันคำเดียวเนี่ยนะ แม่คุณคำเดียวเนี่ยนะจ้านี่นะ <laughs> ประหยัดคำเว้าอีกแล้ว เออเขาจะมีญาติมาจากประเทศไทยนะไปเยี่ยมไปเที่ยวหาเด้พี่แมว <laughs> เขาจะมีญาติจากเมืองไทยไปเยี่ยมถึงออสเลยนะ เหมือนเอนั่นแหละ จะพิมพ์อะไรทั้งทีนี่จ้าเอา โอเคอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยประหยัดป่านใส่หมึกได้เดี๋ยวนี้ ต้องประหยัดดอกบ่ได้ใส่หมึกดอก ทำอะไรกินแรงอากิ แต่ว่าตอนนี้ก็ห่างกัน3 ชั่วโมงกับไทยเนาะ ได้อะไรกินแรง ซื้อมาโอ้ ดีแล้วแหละจะได้ไม่เหนื่อยทำทั้งวันทำกับข้าว ป้าดอาหารไต้หวันจั่งใดล่ะ อาหารไต้หวัน กินบ่เป็นดอกเป็นแนวใดบุ
ขาหมู
ขาหมูเหรอ อะขาหมูนี่มาจากไต้หวันเหรออาหารไต้หวันเหรอ ไม่รู้สิ ไม่รู้อันไหนอาหาร อันไหน รู้แต่ต้มยำกุ้งอาหารไทยนี่แหละ <laughs> เหมือนไทยนี่แหละอ๋อ เราไม่รู้จักว่าอาหารไต้หวันมันคือมันมีอะไรบ้าง
ก็คืออาหารจีนน่ะไต้หวันมาจากจีน
ไม่อาเกียบอกว่าเหมือนอาหารไทยนี่แหละ
อ้าวคนจีนก็คือคนไทยนั่นแหละ
เอา
ก็มีขาหมูมีอิหยังต้มจืดต้มจืด
คลิปสั้นฉันก็มีไปดูสิ โอเค บ้านซีซีใช่ไหม โอเค โอเค ฉันจะไปดูว่าอาหารไต้หวันเป็นยังไง พรุ่งนี้นะประกาศนะ กลุ่ม กลุ่มนักบ้าน FC <laughs> บ้านอะไร บ้าน AF พรุ่งนี้ฉันจะไลฟ์สด StreamYard คุยกันภาษาเพื่อนฝูงเด้อ ฉันจะไลฟ์ StreamYard เด้อมื้ออื่นนะ จะได้มาคุยกัน บ้าน AF เรานี่แหละ AF นักร้องนี่แหละ กลุ่มนี้มักร้องเพลงหมดทุกคนแหมไอ้แมว อลิสา พิติก โนด หนู แล้วก็เอ อากิ พากันมักร้องเพลงกันหมด มีข่อยร้องขี้ร้ายก็งู <laughs> เธอเอ้ย ฉันไปประกวดร้องเพลงกับเขา ฉันก็ตกรอบไม่ติดอันดับกับเขาเลย <laughs> น่าสงสารไหมพูดแล้วเศร้าเนาะ นักร้องใหญ่ <laughs> โน้ตอะหัวหน้าแก๊งอะ โน้ตเขาได้อันดับที่3เขาได้ประมาณ 1,000อะเนาะ อันดับที่3 1,000เออเธอเด้อเดี๋ยวฉันขออนุญาต ลงก่อนเด้อ เอาแค่15 นาทีพอ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณอากิขอบคุณน้องเอ บ๊ายบาย ไปละ เราจะเจอกันเมื่อชาติต้องการ <laughs> เอาบ๊ายบายฉันแน่ โอ้ตั้ง10คนไหนฉันก็ เนาะ10คนก็ลงเนาะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นใหม่ เพื่อนก็ไม่ยกมือด้วย <chuckles> หัวเราะ มันทำใจยากนะ ไม่เอาก็ไปปิดแก๊สทำไมมันไหม้แหม ไปยกหม้อยกเตายกกระทะออกจากเตา หม้อไหม้ด้วยนะไม่ว่าซั่น ฟังอยู่ว่าซั่น มันจะไล่อัน15 นาทีอันนี่เขาเจ้ามองเห็นข่อยแน่ซั่นดอก ไม่แน่หรอกเดี๋ยวว่างอะไรยังไงก็เดี๋ยวก็จะไลฟ์ให้ดูใหม่ เดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่ ไป เอไปแล้วเอ เอเอ
ไม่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 
อากิอากิปะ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  โน้ตไม่ไลฟ์ใช่ไหมเนี่ย ไม่ไลฟ์ขายปลานะ ไปแล้วอากิไปแล้วเอปะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ ไม่ยอมบ๊ายบายเพื่อน